3 ความเชื่อผิดคิดแบบนี้แบรนด์คุณถึงไม่รุ่ง หากคุณไม่อยากให้ธุรกิจของคุณสะดุดนะคะหรือว่าแบรนด์คุณดังเป็นพักๆหรือดังตามกระแส คุณต้องมาเช็คดูว่าธุรกิจของคุณหรือแบรนด์ของคุณมีความเชื่อผิดๆแบบนี้ฝังลงไปให้กับคนในองค์กรของคุณหรือเปล่า สิ่งแรกค่ะ ยิ่งมีส่วนลดคนยิ่งซื้อ โปรโมชั่นนะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการตลาดถูกต้องแล้วค่ะ ไม่ผิดเลยเพราะโปรโมชั่นเป็นส่วนเร่งการตัดสินใจให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจได้ไวขึ้น ที่จะซื้อสินค้านั้นมาใช้ แต่คุณอย่าลืมไปว่าในอีกมุมหนึ่งของคนที่เขาจะซื้อสินค้าของคุณ เขาอาจจะคิดได้ว่า เฮ้ย โปรโมชั่นเนี้ยทำไมถึงลดราคา มันกำลังจะหมดอายุหรือเปล่า หรือว่าสินค้าเนี่ยเป็นเกรดที่ต่ำกว่าคุณภาพ 2. มือใหม่หมดโอกาสปังเมื่อเริ่มขาย จริงอยู่ค่ะ แบรนด์ที่ขายมานานแล้วนะคะ ในตลาดหรือในโลกออนไลน์ก็ตาม เรามักจะให้ความน่าเชื่อถือหรือว่าเห็นติดตลาดเห็นติดตามมานานมากๆเลย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแบรนด์สินค้าที่เกิดขึ้นมาใหม่จะขายไม่ได้เลยนะคะ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ ก็คือการสร้างความน่าเชื่อถือ สร้างความไว้วางใจค่ะ เมื่อลูกค้าได้ใช้สินค้าแล้ว เขารักและประทับใจนะคะ เขาก็อยากบอกต่อสินค้าและสิ่งนี้แหละค่ะที่จะทำให้แบรนด์เนี่ยโตขึ้นได้เรื่อยๆ เช่นเดียวกัน สิ่งที่ 3 นะคะ ก็คือการไม่เก่งเครื่องมือไม่เก่งออนไลน์แล้วยอดขายจะร่วง ความเชื่อนี้เป็นความเชื่อที่เอาแล้วก็ผิดมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่อยากเริ่มออนไลน์นะคะแล้วก็ไม่ถนัดเนาะโซเชียลมีเดียไม่เก่งเรื่องขายไม่เก่งออนไลน์ แต่อยากเข้ามาขายออนไลน์ หรือว่าอยากสร้างแบรนด์ตัวเอง หรืออยากสร้างตัวตนขึ้นมา และอายุก็ปาไปรุ่น 4 รุ่น 50 up แล้วจะสู้รุ่นลูกจะสู้คนที่เป็นวัยรุ่นได้ไหมโค้ชอยากแนะนำแบบนี้ค่ะ ให้คุณหยุดคิดลบกับตัวเองเลยนะคะ แล้วก็ใส่ความเชื่อไปใหม่เลยค่ะ สิ่งไหนที่คุณไม่เก่ง สิ่งไหนที่คุณไม่ถนัด ให้คุณหาพี่เลี้ยง หาที่ปรึกษานะคะ หา mentor หาคนที่เขาเก่งกว่า หรือหาคนที่เขาชำนาญและเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นค่ะ ให้เขาเข้ามาสอนคุณต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ อย่ายึดติดความคิดเดิมๆ จนปิดประตูและปิดโอกาสที่จะเข้ามาถึงในชีวิตคุณ หรือคุณเนี่ยสามารถหาความรู้ใหม่ๆนะคะ ในอินเทอร์เน็ต อ่านหนังสือหรือ take course ต่างๆนะคะ อาจจะเป็นคอร์สเรียนเจอตัวหรือคอร์สเรียนออนไลน์ก็ได้ อย่าหยุดพัฒนาตัวเองค่ะ อย่าเอาความคิดนั้นนะคะ มาทำลายความฝันและเป้าหมายของคุณไป ฉะนั้นนะคะใครที่มีความเชื่อผิดๆหรือมีความเชื่อเก่าแบบนี้นะคะ ค่อยๆนะคะเติมความเชื่อใหม่เข้าไปเพื่อล้างความเชื่อเก่า ใส่ความคิด ใส่ความเชื่อใหม่ บวกกับการลงมือทำสุดท้ายค่ะ แบรนด์คุณก็จะสำเร็จและทำกำไรได้ พร้อมทั้งกับคนในองค์กรคุณจะเป็นคนที่ออกมาส่งแรงบันดาลใจ แล้วก็มีพลังบวกนะคะ สามารถที่จะผลักดันแบรนด์ให้เป็นแบรนด์สำเร็จได้ค่ะ และถ้าใครนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือว่าแท็กเพื่อนให้มาฟังคลิปนี้ก็ได้นะคะ แล้วเจอโค้ชโอใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ